กราบสวัสดีด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VRV Channel และเราอยู่กันในเกม ไม่ใช่เกมสิ เขาเรียกว่าเราอยู่กันแฟนเพจ Cabal M Infinite Combo นั่นเองสำหรับหลายๆคนคงจะทราบข่าวข่าวกันอยู่แล้ว เพราะว่าเปิดให้ลงมาทะเบียนตั้งแต่ประมาณ สี่ เมษายนแล้วนะครับพูดง่ายๆว่าเกือบเดือนแล้วนั่นเองสำหรับการลงทะเบียนในของ Cabal M Infinite Combo นั่นเองครับผมสำหรับในเพจก็ยังมีความเคลื่อนไหวเยอะแยะมากมายและเพิ่งไม่กี่วันนี้มานะครับนี่เราได้พี่โอมค็อกเทลมาผมชอบมาก ยังไม่ได้นอนเลยจะสิบโมงเช้า อันนั้นมันยังโอม จะบ้าหรือเปล่ากะละมัง ชอบมากจริงเนี่ยฉันกำลังขอลองอ้อนวอนเธออย่าไปนี่ ทิ้งตัวลงคุกเข่าอ้อนวอนเธอเอาไว้สำหรับพี่โอมค็อกเทลนี่เขาก็มาเป็นเขาเรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์ก็ได้นะครับสำหรับ Cabal M เปิดตัวมาอาจจะมีพงมีเพลงหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับสำหรับหลาย ๆ อย่างของ Cabal ตอนนี้รู้สึกว่ามันก็มีอัปเดตอะไรมาเรื่อย ๆ มีกิจกรรมให้ทำนะครับคาดว่าน่าจะเปิดในเร็ว ๆ นี้ แต่เราก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าวันเวลาที่แน่นอนจริง ๆ เมื่อไหร่นะครับหรือว่าจะมีโค้ด beta โอ บี ที ไหมยังไงก็ฝากกดติดตรงติดตามไว้ก่อนถ้ามีข่าวคราวอะไรเดี๋ยวเราได้ลงกันแน่นั่นเองครับแต่วันนี้ครับเพื่อนๆเรามีคอนเทนต์หนึ่งที่น่าสนใจมากในแฟนเพจของ Cabal Infinite Combo นะครับก็คืออันนี้เลย Arrange in Order อาชีพไหนในดวงใจลองบอกเราหน่อยสินี่ สำหรับโพสต์เนี่ยผมมองว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคมาก ซึ่งผมก็อยากรู้นะ อยากรู้ว่าคนใน Cabal เนี่ยเขาอยากเล่นอาชีพอะไรกันบ้างประเดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์กันดีกว่าครับว่าเขาอยากเล่นอะไรกันบ้างปุ๊บหมา นี่ครับผมของรางวงรางวัลก็ผ่านไปแล้วนะครับผมตามนี้ใครจะคิดไงก็แล้วแต่สามารถพิมพ์มาบอกกันได้นะครับผมเพราะเราจะไม่พูดเยอะมากแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่า นี่สำหรับคนแรกเลยนะครับเขาอยากเล่น Dark Blade Blader Force Shielder แต่เราทำสรุปรวมให้แล้วก็คือเรา ห้าสิบ คนนะครับในทั้งหมดนี้นะครับเราทำเป็น Excel มาให้ดูแล้วนะครับว่าคนส่วนใหญ่จะชอบเล่นหรือว่าอยากเล่นอาชีพอะไรบ้าง โดยเกณฑ์การให้คะแนนของเรานะครับอธิบายง่ายๆว่าถ้าเล่นอันดับหนึ่งเนี่ย Dark Mage จะได้ สาม คะแนน Blader จะได้ สอง คะแนน และ Force Shielder เนี่ยจะได้ หนึ่ง คะแนนนะครับถ้าใครที่อยากชอบเล่นอันดับหนึ่งเนี่ยจะได้ สาม คะแนน Blader สาม Force Gunner สอง คะแนน แล้วก็จะ จี แอล หรือ Gladiator เนี่ยจะได้ หนึ่ง คะแนนไปเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าคน ห้าสิบ คนขออนุญาตห้าสิบ คนพอ ร้อยสองร้อยคนมันก็เหนื่อยไปแค่ ห้าสิบ คนก็น่าจะพอเป็นสังเขปได้แล้วว่าคนส่วนใหญ่จะชอบเล่นอะไรกันบ้างครับไปเดี๋ยวเรามาดูที่ Excel ที่เราทำกันมาก่อนเลยครับผมไป นี่ขึ้นมาแล้วนี่คือ Excel ที่เราทำมานั่นเองนะครับนี่ ทั้งหมด ห้าสิบ คนนั่นเองครับเห็นเห็นตัวเลขไหมคะแนนเนี่ยสามบวกสามบวกสามบวกสามเนี่ยแสดงว่าเขาคือคนที่อยากเล่นมากที่สุดอันดับหนึ่งเขาได้สามคะแนนถูกไหม หนึ่งอ่ะเราสรุปรวมมาข้างหลังแล้วโอ้โหทำโคตรละเอียดแค่ นะครับผมสำหรับ War ประมาณนี้เลยนะครับใน ห้าสิบ คนมีคนอยากเล่น War สิบสอง คนได้คะแนนอันดับสอง สาม คนแบบอาชีพที่ สอง สาม คนนะครับอาชีพที่เป็นอันดับหนึ่งที่คนจะเล่นเยอะกันที่สุดเลยนี่เลยครับดูช่องนี้ดูสามคะแนนก่อนนะครับ Blader นั่นเองครับคือคือมันก็ไม่แน่นอนเสมอไปนะว่ามันจะต้องไปเป๊ะแต่ผมเอาจากที่คนไปพิมพ์ในคอมเมนต์มาว่าเขาอยากเล่นแบบเนี้ยนะครับเราก็เลยเอามาลงแล้วเรามาดูกันว่าอยากเล่นอันไหนเยอะที่สุดอาชีพแรกที่เลือกเล่นเลย Blader จะเยอะมากนะครับจะอยู่ที่ยี่สิบสองคนนั่นเองอาชีพที่สองคือ War War นี่คือรักๆเลยนะครับแต่สังเกตจะมีแค่สิบห้าคนที่ลงคะแนนให้ War นะครับแต่คนลงให้ปืนถึงถึงยี่สิบคนเห็นไหมสำหรับคนที่แบบยังมีแบบลังเลว่าหนึ่ง สอง สามยังมีปืนอยู่ยี่สิบคนแต่คนเล่น War เนี่ยคิดดูดิมีคนลงให้คะแนนมันแค่สิบห้าคนแต่คนจะแบบกูชอบ War มากสิบสองคนนะครับนี่ดูดิ Blade จะเยอะสุดนะครับอันดับสองจะเป็น War นะครับอันดับสามอันดับสี่ที่จะชนกันระหว่าง Force Archer กับ Force Blade นั่นเองครับ Wizard นะครับผมจะอยู่อันดับสาม สี่นะครับแล้วก็ Force Shielder แล้วก็ Dark Mage จะอยู่สองครับแต่ Gladiator ไม่มีคนเล่นเลือกอาชีพแรกเลยใช่แค่ ใช่หรือเปล่าอันนี้ต้องมาดูกันส่วนคะแนนรวมอันนี้เขาเรียกว่าสามอาชีพในดวงใจแล้วกันนะครับขออนุญาตไอ้ตรงรวมคะแนนด้านหลังเนี่ยจะเป็นสามอาชีพในดวงใจว่าเวลาการให้คะแนนเนี่ยคนแบบรู้สึกว่าอยากอันไหนที่สุดนี่ Blader อันดับหนึ่งเพื่อนๆของแท้แท้หวานะครับอันดับสองจะเป็น War ครับอันดับสามครับจะเป็น Force Shielder นะครับผมอันดับสี่ครับจะเป็น Wizard นะครับอันดับห้าจะเป็น Force Gunner อันดับหกครับจะเป็น Force Blade อันดับเจ็ดอันดับเจ็ดครับจะเป็น Force Archer ครับอันดับแปดครับจะเป็น Gladiator และ Dark Mage จะคะแนนน้อยที่สุดก็คือพูดง่ายๆว่าบาง Dark Mage ไม่ได้อยู่ในซีบัมของเขาหรือว่าแบบอยากจะเล่นนะมีแค่สิบเอ็ดคะแนนเท่านั้นประมาณนี้โหแต่ผมก็ค่อนข้างที่จะผิดคาดนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมมีความคิดในใจว่าการที่ Cabal M เปิดแรกๆเนี่ยคนส่วนใหญ่จะทุ่มไปที่ Force Gunner จนแทบจะเปลี่ยนชื่อเป็น Force Gunner ออนไลน์ไปแล้ว อ้างอิงมาจากโพสต์นี้เท่านั้นนะครับส่วนการเปิดจริงอาชีพไหนอาชีพดีอาชีพไหนก็แล้วแต่พวกคุณพวกคุณเป็นคนเล่นพวกคุณเป็นคนเลือกครับผมสนุกกับเกมครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงมีข่าวสารหรือว่ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมพยายามทำคลิปมาเรื่อยๆแล้วสำหรับ Cabal M นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมจะเป็นพระคุณมากๆกราบสวัสดีราตรีสวัสดิ์เล่นเกมเล่นได้พอดีนะครับอย่าลืมดูแลคนข้างๆบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกันครับ